รายการเสียหายทั้งหมดเนาะทุกคน หนึ่งล้านแปดแสนเก้าสิบห้าพันเนาะ สบายดีทุกคนมื้อนี้เนาะสาวฟาร์มก็ได้เข้าไปในเมืองเนาะทุกคนเนื่องจากว่ารถสาวฟาร์มเพเนาะสาวฟาร์มเอาไปแปลงอยู่หานมื้อก่อนนี้เนาะมื้อนี้เขาเจ้าโทรมาบอกว่าได้แล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวสาวฟาร์มก็จะไปเอารถจักรพ่อเนาะอยู่บ่อนนี้เห็นบรรยากาศดีเนาะสาวฟาร์มก็เลยจอดบ่อนนี้เนาะทุกคน ฟาร์มจะมีไปเอาเครื่องฟากเลยเนาะเครื่องที่เอื้อยสั่งมาเนาะให้สาวฟาร์มไปเอาเนาะทุกคนแล้วก็ไปเอารถ ฟาร์มเด้เนาะทุกคนรถพ่อฟาร์มเนาะบ่แม่นรถฟาร์มเนาะรถฟาร์มเป็นคันนี้เนาะทุกคน โอเคเนาะไปกันเลยเนาะทุกคนเริ่มออกเดินทางเลย
นี่มันเตี้ยนั่นพอว่าเราจะแค่น่ะมันเป็นเตี้ยหน่อยจะให้นี่พอจะแค่น่ะ อยู่บนป้า เตี้ยลางในต้นไผ่ลางเส้นนี้เฮ็ดกระบวนหลวง เนี่ยก็สั่งเนี่ยลายงวดสองแสนปลายครับ
อืม
เออ กะกะมาไปคิวเอาสองสองคิว จ้างไปในลูกค้ายกเสียงหนึ่งตัวเสียงเดียว พวกนั้นจะกินไม้ด่างกันเดือดพวก นั่นแต่นั่นกินเช้าหลังอ่ะ
สิบเนาะทุกคน ห้าพันบ่จ้า สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสี่ ห้า ตอนนี้สาวฟาร์มก็ได้เอาของมาฝากเขาเจ้าเนาะทุกคน แต่ว่าเจ้าของเรือนบ่อยู่เนาะนั่งท่าแป๊บหนึ่งเนาะทุกคน เดี๋ยวไปเรียนต่อ นี่เลยเนาะทุกคน อันนี้ก็คือเครื่องที่เอื้อยสาวฟาร์มสั่งเนาะสาวฟาร์มไปเอามาเนาะ วันนี้ก็ภารกิจสุดท้ายก็คือเราจะไปแวะเอารถนะทุกคน โอ้ยยังเนาะทุกคน เดี๋ยวสาวฟาร์มจะไปเอาเครื่องฝากของแม่ก่อนเนาะทุกคน <laughs> มีหลายคนเนาะสั่งเครื่องเนาะ แต่ว่าคนที่เอามาเอามันเป็นสาวฟาร์มเนาะทุกคนสาวฟาร์มบ่ได้สั่งหยังเลยเนาะ มีแต่ทำหน้าที่มาเอาเนาะ ไปกันเลยเนาะทุกคน นี่เลยเนาะทุกคน อันนี้ก็คือของฝากเนาะที่แม่ฟาร์มสั่งเนาะ สั่งมาจากไทยเนาะตัวนี้นะเนาะทุกคนบ่ได้สั่งมานำบริษัทเนาะ สั่งมานำเขาเจ้าเขาเจ้าไปเอาเครื่องอยู่ฝั่งไทยก็เลยฝากมาเลยเนาะ จะมีเป็นผ้าแพรแล้วก็หลายๆอันเนาะทุกคน เดี๋ยวสาวฟาร์มจะกลับไปเอารถพ่อเลยเนาะทุกคน เพราะว่าตอนนี้แล้วภารกิจหมดแล้วเนาะ ยังภารกิจสุดท้ายก็คือ ไปจ่ายค่าแปลงรถแล้วก็เอารถเนาะทุกคน ไปเลยไปกับสาวฟาร์ม นี่เลยเนาะทุกคนอันนี้ก็คือรถพ่อนะที่สาวฟาร์มไปเอามามื้อนี้เนาะทุกคนก็ได้แป้งอยู่ไล่บอลอยู่เนาะทุกคนก็เปลี่ยนโซกเนาะแล้วก็เปลี่ยนกงกงกงนอกกงในมันเปลี่ยนหมดเลยเนาะทุกคนแล้วก็มีเปลี่ยนอัน บอลเหยียบพันใหม่เด้เนาะกับลูกกุญแจนี้เนาะทุกคน ลูกกุญแจนี้ก็เปลี่ยนใหม่เนาะสำหรับบอลได้ที่ยังพอใส่ได้เนาะสาวฟาร์มก็บ่ได้เปลี่ยนเนาะทุกคน แล้วก็เปลี่ยน ค่าจังนี้เด้เนาะทุกคน ค่าคำเนาะบางคนบางบอนก็เอินค่าคำเนาะแต่ว่าแถวบ้านฟาร์มก็เอินค่าจังเนาะทุกคน นี่เลยเนาะรวมๆแล้วก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ ครบรถนี้สาวฟาร์มบ่ได้เปลี่ยนเนาะทุกคน นี่เลยเนาะประมาณนี้เนาะ รวมรายการเสียหายทั้งหมดเนาะทุกคน หนึ่งล้านแปดแสนเก้าสิบห้าพันเนาะ เป็นเงินกีบเนาะทุกคนอย่าฝ่าตกใจนะว่ามันไล่ถ้าตีเป็นเงินบาทเนาะ ล่าวๆแล้วประมาณสามเกือบสี่พันเนาะทุกคนเกือบสี่พันเนาะ เพราะว่าไก่สิฮอดสองล้านแล้วเดี๋ยวนี้เงินกีบก็อ่อนค่าหลายเนาะทุกคน ประมาณ รวมๆเลยก็คือสี่แม่นสี่พันเนาะทุกคนที่เสียไปเนาะก็คือได้มาประมาณนี้เนาะ นี่เลยทุกคน นี่เลยนะทุกคนเนาะ คักแหงเนาะคือใจอีพ่อแล้วเนาะแต่ว่าบนต้มทางน้าซาฟาร์มกับบ่ได้ใส่นะทุกคนซาฟาร์มเอาตัวนั้นใส่กะก็เราใส่บ่ได้เนาะก็เลยบ่ได้ใส่ สำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนซาฟาร์มกะขอจบคลิปเพียงแต่เท่านี้เนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ซาฟาร์มด้วยเนาะทุกคนเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย